ตอนนี้ผมอยู่พระธาตุดอยช้างมูบนะครับ นี่คือทางเข้านะ ลานจอดรถนะครับ แล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายดอกไม้นะครับ ที่จะมาไหว้พระธาตุดอยช้างมูบนะครับ เข้ามาเราจะเห็นช้างนะครับ ทั้งสี่ตัวนะครับ ตัวใหญ่สอง ตัวเล็กสองนะครับ นี่คือบรรยากาศทางไปไหว้พระธาตุดอยช้างมูบนะครับ โห ดูทุกคน ไม่จริงไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วน่าจะเป็นไม้ล้มแน่นอน นึกว่าคนทำนะ หลายคนก็จะมากราบไหว้มาขอพรนะ หรือมาแก้บนต่างๆ นะครับ ครับ องค์พระธาตุดอยช้างมูบตรงนี้นะครับ นี่คือลานพระธาตุดอยช้างมูบนะครับ พระธาตุดอยช้างมูบนี่เป็นโขดหินนะครับทุกคน ครอบกับพระธาตุนะครับ แล้วก็ยังมีองค์รูปปั้นต่างๆ นะครับ มาถวายกันนะครับ นี่คือศาลาที่นำมากราบไหว้พระกันนะครับ ก็เดินไม่ไกลนะครับทุกคน จากลานจอดรถตรงนี้นะครับ เงียบสงบมากๆ เลยครับ เป็นป่าธรรมชาติ มันเป็นป่าสนนะทุกคน เนี่ย ก็จะมากราบไหว้กันได้นะครับ ตรงนี้ เนี่ย นี่ครับ พระธาตุดอยช้างมูบ อย่าลืมมากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับทุกคน ที่พระธาตุดอยช้างมูบตรงนี้นะครับ